น้ำก็ไม่ใช่จำออกได้คนเลยนะ
เป็นแคปซูลเพราะจุลินทรีย์อยู่ในแคปซูลเนี่ยหนึ่งแคปซูลมีจุลินทรีย์อยู่702 ล้านตัว พอทำเข้าไปปั๊บมันก็จะไปย่อย
น้ำธรรมดาเลย
น้ำ
น้ำกรองไม่ได้เปล่าแม่ น้ำกรองจาก
ได้
นั่นแหละ
น้ำกรองก็ได้จ้ะขออย่าให้เย็นอย่างเดียวค่ะเพราะเย็น
อย่าเย็นอย่าร้อน
อย่าร้อนอย่าเย็นน้ำ
จะทำให้พวกจุลินทรีย์เขาเนี่ยเหมือนกับ
จ้ะลดประสิทธิภาพลง แต่ถ้าร้อนก็ไม่ให้เกินไอ้42
ผมชอบคุยกับคนที่เข้าใจง่ายๆเนี่ยนะ
ใช่ก็เพราะว่า
อบรมบ่อย
แต่ยมไม่สามารถที่จะบรรยายอะไรได้มากกว่านี้เพราะว่า
เดี๋ยวให้เข้าใจเนาะ
คนละสัดส่วนกันนะแต่ยังก็เข้าว่าเขาก็ทำอย่างนี้อันนั้นก็ทำอย่างนั้นมันจะมีพระเอกอยู่
เมียเขาบอกว่า
อาจจะโอ้ยเป็นช่างเลยเนาะนี่เนาะแข็งแรงมากเลยแข็งแรงเป็นช่างซ่อม
ด้วยทางนั้นก็
โอ้โห
ว่าอุ้ย
เป็นคนใหม่เลยนะ
ทำงานได้แล้วค่ะ
นี่ของมันนี่อยู่นี่คือเก่าแต่มันเริ่มหายดีแล้วตอนนี้
สุดยอดเลยนะ
ปวดเส้นปวดใจอยู่เล็ก
หัวหน้าเอ้ยลุงช่วยน่ะ เมียเขาบอกว่า แกอยู่ได้กับเพราะไอ้นี่นะ แกถึงยืดการเสียชีวิตว่าเนี่ย
อันนี้เครื่องซักผ้านะครับนี่
ครับ
อ๋อเครื่องซักผ้าคิดว่าอะไร
เปลี่ยนใบพัดเอ้ยเปลี่ยนสายพานใหม่
นู่น
เป็นช่างเลย
เป็นช่าง
ช่างอะไรยังงงอยู่เนี่ย
งง
ยอมรับว่าพี่เป็นกูเลย
หน้าตาแกก็ไม่ค่อยดำแล้วแต่ไม่
ครับ คือว่าผมก็ได้บุญหลายอยู่ดอกไปช่วยคน